นี่คือขุมทรัพย์ดอกฟักทองเนี่ยแพงมากเขาเรียกลูกลูก miracle ผมจะปลูกปาล์มน้ำมันที่บ้านปลูกต้นไม้สามชั้นสุดท้ายมาได้วิชาเพิ่มที่ชุมพรสุดยอดจำปาดะรสชาติขนุนแต่เนื้อมันเหมือนทุเรียนจำปาดะเนี่ยหน้าตาเป็นไงเราชาวสวนพาคุณไปดู
ไม่ราขึ้น ไว้
แอ็กโกรชาเพื่อนคู่คิดเคียงข้างเกษตรกร เห็นผมเดินเดินอยู่แบบว่าทางยาวๆแบบนี้
อ่า
ไม่ได้หลงทางนะแต่ว่าวันนี้เรามาอยู่ที่ชุมพรที่เนี่ยที่ผมอยู่เนี่ยเป็นที่เขาเรียกฝากกายฝากท้องเพราะว่ามีคุณลุงคุณป้าอยู่คู่หนึ่งซึ่งเกษียณแล้วแล้วอยู่แบบพอเพียงอยู่แบบเรียกว่าโคตรอุดมสมบูรณ์
เดี๋ยวพ่อเราเดินเดินอยู่อยู่ดีฝนก็ตกนี่เลยคือชุมพร
นะครับ ถ้าลงถ้าลงมาเอ่อถ้าลงมาให้พรก็คือพูดง่ายเป็นสวนแบบแนวผสมแล้วจัดสรรจัดระบบได้งดงามมากแล้วก็เพิ่งมารู้ว่ารอบๆบ้านเนี่ยมีหมดทุกอย่างคือของที่เป็นผักพืชสวนครัวนี่จับหยิบอยู่รอบๆบ้านนี่แหละเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่เราได้จากสองสามีภรรยาคู่นี้ลุงอู๊ดป้าน้อยแล้วบอกเลยว่าป้าน้อยนี่แบบทำอาหารได้ทุกอย่าง
เออ
ปูนึ่งกุ้งเผาต้มยำมีทั้งโจ๊กมีทั้งข้าวมีผัดสตออร่อยไปไหนพูดเยอะแล้วพูดแทนเจ้าของไม่ได้ไปเจอเจ้าของดีกว่า
เออ ใช่ใช่
นะไป
จริงๆต้องบอกท่านผู้ชมว่าเราไม่ได้กะถ่ายคลิปนี้ด้วยซ้ำ
อืม ไม่ได้กะถ่ายแต่ว่าด้วยความอบอุ่น
เมื่อวานเนี่ยกินกันอยู่แล้วแบบเฮ้ยคุณน้าคุณลุงขอเหอะวันนี้ขอมาถ่ายสักหน่อย
ใช่ อืม ใช่อ่ะขอไมค์ก่อน
ติดกันสดๆอย่างนี้เลยนะครับ
นี่ลุงอู๊ดนี่ป้าน้อยนะครับคู่สามีภรรยาที่ที่ผมเล่าให้ฟังเชิญออกมาในในแสงนิดนึงครับอันนี้ต้องต้องถามก่อนเกษียณมากี่ปีครับ
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ ครับ ก็ปีที่สี่แล้วครับ
เห็นลุงอู๊ดบอกว่าจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยไปทำงานไปกลับสุราษฎร์นะ
ไปกลับสุราษฎร์ไปก็อาทิตย์หนึ่งสามสี่ครั้งนะครับผมทำงานป้องกันรักษาป่านะก็ปราบปรามพวกบุกรุกทำลายป่านะ
อืม อ่า ครับ ครับ
พอเราได้เข้าไปทำงานในพื้นที่มันก็มันมันเห็นคุณค่าของป่าไม้ใช่
แต่สุดท้ายคือลุงอู๊ดเนี่ยเลือกที่จะมาอยู่ตรงนี้เป็นแอ่งโอเอซิสเล็กๆของเขาตรงนี้เพื่อที่จะรักษาป่ารอบๆ
ใช่ครับ
ที่อยู่รอบๆที่ของเราตรงนี้
ครับ ครับที่เลือกแบบนี้เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราจะไปเอาที่ตรงไหนก็ไม่ได้แล้วเราหาของตัวเองดีกว่ามีมีนิดเดียวเราก็ทำประโยชน์ให้เต็มที่เต็มพื้นที่
ครับ กลายเป็นพื้นที่รวมความสุขทุกคนที่แวะไปมาชุมพรแล้วเมื่อกี้ผมก็โปรยไปว่าป้าน้อยครับไปทำอาหารมาจากไหนทำไมถึงอร่อยแบบ นึกว่าอยู่ร้านอาหารน่ะเคยเรียนทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนไหมป้าน้อย
ไม่เคยค่ะ แต่ว่าชอบชอบ
ชอบทำ
ชอบแล้วก็มีความสุขที่เห็นคนอื่นได้ทานและชมว่าอร่อยคือความสุข
แม้แต่ลูกๆเวลามาเมื่อกี้ผมผมเข้าใจถูกใช่ไหมที่ลูกๆเวลามาพาเพื่อนๆมา
ใช่
พ่อแม่เนี่ยอยากออกจากบ้านบ้างอยากชวนลูกไปกินข้างนอก
ใช่ค่ะ
เออไม่ไป
ไม่ไป
ไม่ไปครับไม่ไป
ไม่ไปลูกไม่ไป
ไม่ไปในช่วงบั้นปลาย mindset ของเราความคิดของเราเราใช้ชีวิตกันแบบไหนอะครับ
อยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ทำแล้วไปเที่ยวต่างประเทศก็ไปนะคือหาความสุข
อือฮึ
บั้นปลายชีวิต
อยู่อยู่กันแบบมีความสุขแล้วก็เผื่อแผ่
คือเผื่อแผ่ ในชุมชนค่ะ
ครับ
อ่า
คือในชุมชนก็อะไรที่เราช่วยได้เราก็ช่วย
ครับ
ทุกอย่าง
ต้องเล่าว่าเวลา
อ่า
อืม
ทำอาหารทีก็จะมี
เอ่อสมาชิก
สมาชิกอ่า
สมาชิกมาช่วย
มาช่วยทำ
คือคืออยู่กันสองคนแต่ว่าบ้านบ้านไม่เคยเหงาเพราะว่า
ใช่ค่ะ
บ้านใกล้เรือนเคียงเพื่อนๆญาติๆก็จะมาเจอกัน
ครับ
แล้วรู้ไหมครับว่าในสถานที่ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยทุกๆเดือนเขามีการถูกจองตัวนะครับว่าจะต้องมีกรุ๊ปมาฝากกายฝากใจฝากท้อง กันอยู่ที่นี่แล้วก็นั่งกันยาวๆนั่งที่นี่บอกเลยว่าอย่านัดอะไรมากลุกยากมันสุขแล้วมันสบายเหลือเกิน
ครับ
เราย้ายมาอยู่ตรงนี้กี่ปีแล้วครับ
เกือบสามสิบปีนะ
แต่ว่าไม่ได้อยู่ประจำ
นี่คือสมสมบัติเมียของผมไม่มี
ครับ อ๋อโอเคถ้าเป็นสวนจ๋าๆเนี่ยมันจะไม่มีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นเพราะทุกคนก็จะมาเพื่อทำสวน
ครับ ครับ
เสร็จก็เหนื่อยก็พักแต่นี่ด้วยความที่พอเราอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยพวกธรรมชาติที่เราจะต้องให้มาปลูกล้อมรอบตัวเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
เอไม้ที่ว่ามันจะสูญหายไปนะก็พยายามจะหามาปลูกเขาเรียกคล้ายๆน้อยหนาน้อยหนุ่ง
อืม ครับ น้อยหนุ่ง
คล้ายน้อยหนาแต่ว่าผิวก็จะสีออกชมพูพวกมะเฟือง
อ่ามะเฟือง
ตะลิงปลิง
แล้วก็ไม้ดอกไม้งาม
ก็ไม้แปลก อ่าอันนี้อันนี้คือความสุขทางใจเลยแล้วไอ้พวกนี้ก็
ครับ ความสุขครับ มาฮะ
ตัวประกอบ
ขอโทษมีอยู่เจ็ดแปดตัวนะฮะ
แต่
ลาบราดอร์น้องสแตมน้องสแตม
แต่ตัว ครับ
นี่อันนี้อันนี้เมื่อวานได้กิน
ครับ
อันนี้เขาเรียกลูกมหัศจรรย์
มิราเคิล
เดี๋ยว
ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ ตั้งเองเหรอชื่ออะ
เขาชื่อนี้เขาเรียกลูกลูก miracle
มันมหัศจรรย์นะ มิราเคิล
คือดูลูกแล้วเนี่ยจะคล้ายๆมะม่วงหาวมะนาวโหแต่ว่าไม่ไม่แข็งนะจะมีความนุ่มคือทำไมรู้ไหมคล้ายๆมะรุมกินไปเนี่ยมันจะมีความขมแต่อาจจะไม่ขมเท่ามะรุมแต่ว่าถ้ากินปุ๊บกินน้ำหรือว่าบีบมะนาวตามเนี่ย
เหมือนกินน้ำตาลเลยเหมือนกินน้ำตาล
มันจะหวานชุ่มคอกัดเข้าไปกินทั้งเม็ดนะ แล้วก็มีมีความเปรี้ยวคล้ายๆมะม่วงหาวมะนาวโหคือขมแบบปลายนิดๆขมเพราะเม็ด
อ่าอ่าอ่า ครับ
แต่ความ miracle อยู่ตรงนี้
อืม
นี่
กินมะนาวแล้วหวานเหมือนเป็นน้ำตาลแบบหอมๆอะ
เออเฉยเลย
miracle จริงๆมีหลายอย่างผักพืชสวนครัวเต็มไปหมดนะป้าน้อยนะเดี๋ยวไปดูด้านหลังดีกว่ามีอะไรบ้าง
นี่ครับด้านหลังครับด้านหลังด้านดูด้านหลัง
เมื่อกี้พูดถึงน้ำน้ำผึ้งเลี้ยงผึ้ง
ผึ้งอยู่ดีคือมาเอง มาเองโดยธรรมชาติ
ครับ เราเราเราก็ทำรังให้เขาอยู่
นะฮะ เราก็เลยทำรังให้เขาอยู่เลย
ใช่ครับแค่แค่สองรังเนี่ยจับได้เป็นสิบขวดตอนนี้พอจับแล้วตัวมันออกอีกสักพักเขาจะกลับมา
โอ้หวานมาก เดี๋ยวเขาจะกลับมา
ครับกลับแล้วเขาจะมาใหม่
โอ้โห
นี่จับเดือนห้าด้วยนะน้ำผึ้งเดือนห้าดีมาก
สุดยอดแล้วหอมมากเมื่อกี้
ครับเดี๋ยวจะเก็บไว้ให้
ขอบคุณมากเพราะเดี๋ยวต้องกลับมาอีกแน่นอนเขาบอกว่ามีคนไปกดไหลย้อนแล้วแบบพ่อเป็นหนักแล้วพ่อก็กินยาหลายอย่างแต่คราวนี้เขาบอกว่ามีศาสตร์ธรรมชาติอีกอย่างตื่นเช้ามาท้องว่างก่อนทำอะไรเลยนะ ไข่แดงไข่แดงสดหนึ่งฟองน้ำผึ้งหนึ่งช้อนจะช้อนชาช้อนโต๊ะแล้วแต่ถ้าเกิดคุณกินไข่แดงขาวๆได้หยอดน้ำผึ้งไปสักหน่อยก็พอก็เพียงพอ คน หรือถ้าเกิดแค่เหยาะไปบนหัวไข่ แล้วกรุบ แล้วมันจะดีขึ้นเพราะพ่อเนี่ยจะมีแบบท้องที่แข็งทุกเช้าแล้วเมื่อกี้กินข้าวกินโจ๊กกินอะไรไปแบบเร็วมาก เฮ้ยไม่แข็งว่ะผู้ใหญ่บอกมาว่ากินไปเงี้ยประมาณสามวันถึงอาทิตย์หนึ่งจะหาย
ไม่มีลอง
บริเวณนี้นี่คือโหนี่
ลองปลูกลำไยครับ
นี่ลำไยที่นี่คืออินทรีย์หมดนะครับผมเรียกว่าออร์แกนิกเลยดีกว่านี่แอบสวยคล้ายๆแบบถ้าจะเหมือนต้นมะกอกเลยนะ
ลองปลูก ฮะ เนี่ยผักผักเหลียงผักเหลียงที่ว่าที่ว่ากินอร่อยนะครับปลูกไปเยอะ
นะ อ่าผักเหลียงที่ไปผัดไข่ มีมีต้นยางนะฮะ
ครับยาง
ยางเราได้กรีดไหมฮะ
ยางนี่กรีดครับช่วงนี้จะ
กรีดนะครับผักสวนครัวมีเอ่อนี่ฟักทองมาฮะ
พริก พวกฟักทอง
ฟักทองมะระจีนต้นพริกก็อยู่ตรงนี้คือนี่คือจัดมีก็มีสแลนมีอะไรแบบว่าเขาเรียกว่า
นะ
นะเพื่อไว้รองรับฟักทองเพราะจริงๆฟักทองเนี่ยเป็นพันธุ์ไม้เลื้อยจะคล้ายๆกับผม
ใช่ครับ อยู่บนดิน
เฮ้ยพ่อเล่นเองเลยเหรอ
เล่นเล่นเองเล่นเองก่อนที่ลุงจะเล่น
โทรมไปแล้ว
แต่ที่อยากให้ดูโอ้โหนี่สมบัติอยู่นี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 ่นะดอกฟักทองเนี่ย
อ๋อดอกฟักทอง
เอาไปทำยัดไส้นะใส่หมูใส่อะไรเนี่ยแล้วชุบแป้งแล้วไปทอดเนี่ยสุดหรือจะเอาไปนึ่งก็ได้อร่อยมากแพงมากคือความตื่นเต้นคือเป็นดอกฟักทองที่ใหญ่มากนะสวยมากนะคือที่อื่นถ้าเราไปเนี่ยเขาก็จะเร่งแล้วก็จะไปโตที่ลูก
อืม <laughs> ได้ ได้ ได้สูตรใหม่ อืม
ดอกก็จะนิดเดียว
ครับ
นี่คือขุมทรัพย์ถ้าส่งอาหารฝรั่งนี่โลหนึ่งไม่รู้กี่พัน
ตอนนี้ที่ทางบ้านนี่ตาโต
ใช่ ปลูกฟักทองกันใหญ่เลยตอนนี้แล้วจะบอกว่าที่นี่เนี่ยนะครับผมด้วยความที่เป็นพันธุ์ผสมแล้วก็มีทั้งไม้ผล
อ่า
มีทั้งไม้ไม้ป่าที่ทุกวันนี้ก็อนุญาตให้เป็นเศรษฐกิจได้แล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าลุงอุ๊ดก็ไม่เคยคิดที่ว่าเราจะไปล้อมหรือจะไปโค่นหรือว่าจะไปอะไร
ครับ
ยกเว้นต้นเล็กๆเออก็เอามาทำมาใส่เป็นไม้อะไรแบบนี้
ปลูกเพิ่ม ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นไม้ปลูกใช้สอย
ใช่ไม้ปลูกใช้สอยในนี้
อ่าใช้สอยเนี่ย
ครบหมดทุกอย่างจริงๆ
มีต้นจำปาทอง
ฮะ
ตะเคียนทองไม้พยุงไม้สักก็มีทุเรียนมีลองกองมีมังคุด
ฮะ มี มีมังคุดมีกล้วยกล้วยก็แซมไว้เป็นอ่าอ่าฮะ
ข้างบนก็มีสตอ นะมันมันพวกนี้ไม้ป่าอยู่ร่วมกันได้หมดผมผมเผาถ่านเองด้วย
เผาถ่านด้วยอ้าวแล้วจะได้ถ่านกำมันเลยใช่ไหมถ้าเกิดเป็นไผ่เป็นอะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะ
นะ ใช่ใช่ครับใช่ครับ นี่เราก็ได้ถ่านต้นไม้
นี่ไงแล้วคุณก็ได้เป็นถ่านกำมันจริงๆคือแบบว่าเนี่ยไม่ดำไม่ติดสุดยอด
นะ
ถ้าเกิดเรามามองที่ตรงเนี้ยแล้วตัดกลับไปที่ชะนาบที่จันทบุรีของเราอ่ะจริงๆสิ่งที่เราเคยทำคลิปออกมาทำให้ดูกันอ่ะมีความคล้ายคลึงกันมากคือไม่ใช่คล้ายคลึงอ่ะแทบจะเหมือนแต่อย่างผมเนี่ยมันยังเป็นเพียงเหมือนร่างศึกษาแต่อันนี้คือเขาปฏิบัติแล้วแล้วปฏิบัติมาสามสิบปีอยู่แล้วแบบนี้นี่คือแบบโอ้โหมันสุดยอดจริงๆใช่
คืออยู่นี่ไม่ออกไปไหนยังได้เลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีทางน้ำกันน้ำท่วมทุกอย่างแล้วล่องก็ขุดคือเป็นภาพที่เรามองเอาไว้ว่าความเรียบง่ายอย่างมีความสุขแบบอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างนี้เนื้อที่เท่าไหร่ครับ
สิบเก้าสิบเก้าไร่สิบกว่าไร่ยี่สิบไร่ก็อยู่กัน
สิบเก้าไร่
คือเราปลูกพืชสามชั้น
ได้ เนี่ย
สามชั้นคือ
ชั้นดินคือพวกพืชสวนครัว
เนี่ยนู่นพวกพืชสวน
พวกกระชาย
ครับ
ครัวพวกกระชายเนี่ย
ผักขมิ้น
อ่า
แล้วก็มะนาวพวกนี้ ชั้นที่สองก็คือมังคุด
พวกผลไม้
อ่ะมังคุดทุเรียน
อ่า
ทุเรียน แล้วก็ชั้นที่สามก็คือพวกสตอ พวก
พวกไม้ไม้ไม้ยืนไม้ไม้ชะลูด
อ่าสตอนี่อยู่ข้างบนอ่าไม้เศรษฐกิจ
ครับ
แล้วก็ไอ้ล็อกนู้นคือปาล์มน้ำมัน ปาล์มน้ำมันนี่มันเราปลูกเป็นพืชแซม แต่เราก็ดูแลเหมือนกับเป็นพืชหลักของเรา ในครัวเรือนได้คือ
ฮะ
รายได้ใช้จ่ายในคน
สแตมทำไม
โอ้โหนี่ อันนี้ไม่ใช่ความสุขของกะทินะความสุขของสแตม คือหลักๆที่เราพูดมาเนี่ยเราก็เคยกินเคยเห็นอยู่แล้วแต่ว่าการการที่จะอนุรักษ์ไม้ผลแปลกๆที่มันกำลังจะสูญหายไป
ใช่ค่ะ
ก็มีอยู่ในที่นี้ด้วยเมื่อคืนก็ได้กิน อะไรนะ
จำปาดะ
จำปาดะสุดยอดและที่สำคัญดื่มไปหน่อยนึงปุ๊บโอ้ยมันมันกลิ่นเหมือนขนุนแต่เนื้อมันเหมือนทุเรียน
เออ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนื้อมันเหมือนทุเรียน
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวนะมันก็คือคงเป็นผลให้ฤทธิ์ร้อนเหมือนกันใช่ไหมเขาก็ยิ้มกันแบบว่าใช่ <laughs> มันมีกี่ต้นนะเป็นยังไงไปดูหน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูต้นนั้นเนี่ยต้นมองเห็นอยู่
ใช่ อ๋อนี่ต้นเก่าแก่
ครับ
ต้นนี้ต้องมีสี่สิบอ่ะ
สามสิบกว่ายังไม่ถึงครับ
สามสิบกว่าใช่ไหมฮะขั้วเหนียวเปลือกดีเปลือกงาม
เออคือที่สุมสุมไฟนี่เราก็ไล่แมลงด้วยแล้วก็ไล่กระรอกด้วยอันนี้ที่เอามากางไว้คืออย่าให้
ฝนฝนตก
แต่ธรรมดาตอนสุ่มแล้วก็เอาไอ้นี่ออก
ไม่เอาออก
ออกก็คือไว้อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ไว้อย่างนี้แล้วก็พอควันขึ้นแล้วมัน
มันมันมันก็จะจะขึ้น
อ๋อมัน
กระจาย
ก็กระจายกระจายอยู่ในนี้อ่า
จะกระจายออกแล้วพวกแมลงจะไม่มายุ่ง เฮ้ยสุดท้ายมาได้วิชาเพิ่มที่ชุมพร
กระรอก <laughs>
เอาล่ะอย่างนี้ไม่แพงเศษไม้ก็เอากิ่งไม้ที่มันอยู่ตามรอบๆเรานี่แหละรอบๆสวนมา
ที่เรา ครับ เอากำมะถันใส่ไปด้วย
เอากำมะถันใส่นิดนึงอ้าวแบบนี้เราจะสามารถป้องกันแมลงแล้วก็ทั้งแมลงทั้งกระรอกกระแต
อ่า ไล่แมลงได้ ก็
อันนี้คือทุเรียนเอ่อหมอนทองนนนะ
สวยมาก หมอนทอง ฮะ
นน
อ๋อนี่ของนนท์มาอยู่ที่นี่ใช่ไหมฮะแล้วลูกจะไม่ใหญ่มากถูกไหมฮะ
ผม ผมอย่าอย่าให้สูญพันธุ์นะ
ไม่
เนื้อเนี่ยจะไม่มีเปียกเนื้อจะแห้งเนื้อก็จะเนียนมาก
ครับโอ้โหนี่แย้จะหลุดแล้วนี่มีประมาณสักหกสิบลูกได้ไหมและร้อยเท่าไหร่นับแล้วครับร้อยเท่าไหร่ฮะ
ร้อยประมาณร้อย ประมาณร้อยร้อยกว่าลูก
ร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ดลูกโอ้ร้อยสิบเจ็ดลูกแล้วต้นต้นแต่ว่ารักษาต้นได้ดีมากเลยครับ
จริงๆจะกะจะเดินมาดูอะไรนะแล้วเลี้ยวมาทุเรียน
จำปา
จำปาจำปาดะจำปาดะ
จำปา นู่นจำปาดะอยู่ใกล้ครับใกล้ครับใกล้ครับ
เลี้ยวมาทุเรียน โทษครับโทษครับนี่ไง
นี่ครับฟาร์มเฮาส์
นี่ไงเขาเหมือนขนุนแต่ว่าเป็นรูปทรงยาวนะ
<laughs> ใช่ครับ
แต่พอพอแกะออกมาปุ๊บมันจะกลายเป็นเหมือนขนุนที่ถูกย่อไซส์ออกมาแล้วเป็นเม็ดของตัวเองในแต่ละตัว
เรียกว่าอะไรนะ
จำปาดะ
แล้วทำไมมันดูเป็นฟาร์มเฮาส์อ่ะ
จำปาดะ คือเราไม่ทิ้งอ่ะ
เออคือจริงๆแล้วมันเป็นการรีไซเคิล zero waste ลูกๆแปด เจ็ด แปดตัวที่บ้านเนี่ย
<laughs>
กินขนมปังฟาร์มเฮาส์มากก็เลยได้ในส่งที่มีถุงฟาร์มเฮาส์เนี่ยมารีไซเคิลมาใช้ต่อ
มา แล้วก็จะออกดอกมาก
เขาจะเอา
ติดนู่นเลยนู่น
ฮะแล้วอันนี้ส่วนนี้เป็นความรู้ฮะเราเราเราดูยังไงเราดูว่าสุกไม่สุกยังไง
พอ พอคั่วเหลือง
ฮะ
คั่วเหลืองนี่เก็บได้แล้วน้ำมันจะบาน
เห็นปะ
พอนิ่มแล้วเราก็
ฮะ
เด็ดเลย
อีกหนึ่งอีกหนึ่งผลไม้ซึ่งผมว่าอีกไม่นานจะกลายเป็นผลไม้มหัศจรรย์เพราะสำหรับคนที่ชอบสายหวานนะ
ทั้งหวานทั้งหอม
หวานแบบหวานหอมคล้ายๆเหมือนน้ำตาลโตนดอ่ะ
นี่อายุมันแค่สามปีมันก็ออกลูกแล้วอ่ะ
ไม่แบบ ครับ ฮะโอ้ต้นสามปีก็ออกลูกแล้วด้วยแล้วข้างบนนี่ความร่มรื่นที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับก็คือปาล์มน้ำมันนั่นเองเก็บได้ทุกยี่สิบวันเนี่ยแป๊บนึงก็แทงทลายใช่ไหมที่ออกมาตรงนั้น
ครับ ใช่ครับก็
แล้วเฟิร์นพวกนี้เราก็ไม่ต้องไปสนอะไรให้ให้เขาโตอยู่อย่างนี้ให้ความร่มเออ
ก็ก็ก็ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่มีผลอะไรกับต้น
เอาล่ะผมจะปลูกปาล์มน้ำมันที่บ้านที่ปัญญาเพราะเราชอบความที่เป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่รู้ว่ากรุงเทพแล้วต้นเขาจะมาไหมเพราะว่าที่นี่มันต้องใช้ความชื้นนะพวกนี้มันต้องมีความชื้นเข้ามาเกี่ยวด้วย
ไว้เนี่ย สวยฮะ ใช่ครับใช่พวกนี้ต้องการน้ำมาก
เรายืนคุยแล้วก็ฝนก็ตก
อืม
นะ
จริงจังแล้วเดี๋ยว
ใช่
ใช่ <laughs>
เราย้ายไปกินปลาดาในบ้านไหม
โอเคครับ
ครับอ่ะไปเดี๋ยวเรากลับเข้าไปอยู่ในร่มกันแล้วเดี๋ยวไปดูว่าจำปาดะเนี่ยหน้าตาเป็นไงสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ไม่รู้หรือคนรุ่นเก่าบางคนด้วยซ้ำที่ยังไม่เคยเห็นเราชาวสวนพาคุณไปดู
ครับ
เติมความสมบูรณ์ให้ดินเต็มไปด้วยธาตุอาหารด้วยแอ็กโกรชาสูตรหนึ่งและสูตรสองเสริมแกร่งแตกใบแทงดอกผลดกได้น้ำหนักด้วยกรดอะมิโนพลัสสูตรเฉพาะสำหรับผลไม้ทุกชนิดแอ็กโกรชาสั่งซื้อได้แล้ววันนี้โทร ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด หก สาม หรือสแกนสั่งซื้อผ่านไลน์ได้ทันที นี่จำปาดะเหมือนขนุนไหมไม่รู้สิมันมันดู tropical มาก ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมอาจจะเคยเห็นเหมือนนอกจากบ้านเราแล้วเนี่ยแถบอินโดอะไรก็น่าจะมีไหมอินโดมาเล
อืมน่าจะมีทางใต้
เพอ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 ฮาวายก็น่าจะมีเป็นผลไม้ที่หากินยากมาก กลิ่นรสชาติขนุนแต่เนื้อ
เหมือนทุเรียนทุเรียนอ่ะ
มันเป็นหวานที่อร่อยไม่บาดคอนะฮะ
ฮะ
เป็นหวานที่มีความละมุนมีความเป็นคัสตาร์ดเนื้อแบบหนึบๆเหมือนครีมเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกเม็ดเนี่ยนะ
กินได้ด้วย
กินได้เอาไปแกง
กินได้ด้วยนะแกงไตปลาเนี่ยอืม
เอาไปคั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนเม็ดขนุนอะเหมือนแกงเม็ดขนุน
ครับเหมือนกัน
ส่วนใหญ่เขานิยมเอาไปชุบแป้งทอดเหมือนกับกล้วยแขก
ดูมันก็
อันเนี้ยอันเนี้ย
อือ
ค่ะ
อือหือ
ขายดีมาก
อร่อยมาก
นี่เลยเมื่อกี้ป้าน้อยบอกแล้วว่าปลูกต้นไม้สามชั้น แล้วรายได้ที่ได้เนี่ยนะครับผมมีตั้งแต่รายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน รายปี ecosystem คือยั่งยืนอยู่ได้สบายๆตราบใดที่เราดูแลเขาดีมีฝนมีแดดที่ดีมีน้ำถึงเผลอๆไปถึงลูกหลานเนาะไม่ใช่หยุดอยู่แค่ตรงวิถีของเรานะวันนี้จริงๆก็ต้องบอกเลยว่าไม่อยากไปไหนต่ออยากอยู่อีกต่ออีกสักพักอากาศกำลังดีฝนพรำๆลงมาแต่ว่าก็ต้องไปเพราะว่าภารกิจต่างๆที่ต้องทำ
ครับทีมงานครับ
ที่จริงๆที่เราถ่ายไม่ได้เพราะถ่ายไม่ทันก็คือว่าอาหารที่ป้าน้อยทำที่อร่อยมาก
เหมือนอีแรงอ่ะเคยเห็นป่ะพอมาถึงแล้วแบบปุ๊บปุ๊บจะมีเสียงต้องแต้งต้องจับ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 ต้องแต้งจับจับจับบอกเลยนะครับผมถ้าเกิดใครได้มีโอกาสมารักแล้วก็ไม่อยากไปไหนอ่ะแล้วจะยิ้มอย่างที่ผมยิ้มอย่างนี้แบบนี้จริงๆนะก็ต้องขอบคุณลุงวุฒิกับป้าน้อยมากๆนะครับขอบคุณมากๆที่เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับพวกผมนะครับผมได้เห็นโมเดลที่ปฏิบัติแล้วทำได้จริงนะครับผมอยู่ในเขาเรียกวิมานสวรรค์ของตัวเองกับธรรมชาติ
ครับผมครับครับ ครับ ครับผม ครับ อยู่อยู่ให้มีความสุข
ใช่อยู่ยังไงให้มีความสุข
ครับผม
จริงๆแบบนี้แหละครับผมอีกหนึ่งคลิปจากคริตอินสวนวันนี้นะครับใครที่ดูแล้วชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งดิ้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 งให้เราด้วยนะครับ ใกล้จะหนึ่งล้าน sub แล้วก็อย่าลืมนะครับฝาก subscribe กันเข้ามาเถอะแล้วเมื่อครบล้าน sub เมื่อไหร่เราจะทำ fan meeting ได้มาเจอผมแอนแล้วก็น้องโพและไปร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผม